หลังจากที่มีการสลับกรงกันนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นคือ ไอ้ฝันนี่คืออยู่คนเดียว แบบนี้ชอบไม่อยากอยู่กับใครนะคะ ส่วนป๊าปื๊ดกับน้องๆนะคะ ก็ อยู่กันแบบเงียบเชียบค่ะ แล้วก็กินเยอะมาก นะคะ อยู่กันแบบเงียบเชียบ ไม่มีปัญหาอะไร จะมีก็แต่เจ้าม่อน ตัวเดียวนะคะ ที่แบบ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย อยากมีบ้าง อันนี้คือวันที่สองค่ะ ก็คือม่อนโวยวายแค่นั้นนะคะ แต่ปอปื๊ดกับ เอ่อ ตะวัน ก็ไม่เท่าไหร่ นะคะ ก็แม่อ้อมคิดว่าโอเคอยู่ได้ เพราะว่ากรงอันนี้มันใหญ่มาก มันใหญ่มากเลยค่ะ มันเหมาะสำหรับ สี่ห้าตัว ได้ถึงหกตัว นะคะ ก็อยู่ได้ และดูเจ้าม่อนนะคะ เท้าโสโครกมาก เมื่อวานแม่อ้อมก็เช็ดให้แล้ว นะคะ เช็ดไปแล้วรอบหนึ่ง ก็พยายามจะออกให้ได้ ร้องโวยวาย อันนี้เปิดไอเย็นให้แล้วค่ะ นอนเงียบ นอนเงียบ เปิดไอเย็นให้แล้ว ลงมาอยู่ข้างล่างกันหมด เมื่อคืนก็อาหารเยอะมาก กิน แล้วก็เงียบนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร คือพี่ พี่ปื๊ดกับตะวันก็โอเค ส่วนเจ้าม่อนนี่ก็เห็นน้องเป็นอากาศธาตุนะคะ เจ้าดำอยู่ไหน อ๋อ นอนอยู่นู่น จะมีปัญหาคือตอนนี้คือไอ้ลุงมีปัญหาค่ะ มีปัญหามาก มากเลย ก็คือตีน้อง ตีน้องเป็น เป็น เป็น เป็นบ้าเป็นหลังเลย เอางี้ดีกว่า แล้วนี่แม่อ้อมก็ต้องแยกชั้น พอแยกชั้นปุ๊บมันก็เงียบนะคะ เพราะมันไม่รู้จะไปตีใคร แต่พอ ก็ตีน้องนะคะ แต่กลางคืนก็ไม่เท่าไหร่ แต่กลางวันนี้คือหมายว่ากลางคืนเนี่ยก็คือว่าเป็น เป็นมุ้งลวดมันปิดไงคะ มันมองไม่เห็น กลางวันมันมองเห็น แล้วมันก็เครียด เออ เครียด ตอนนี้ต้องกินยาอยู่นะคะ ไม่กินไม่ได้เลย อืม เนี่ย แล้วน้องก็อยู่สามตัวข้างล่างค่ะ ก็คือไม่สามารถจะอยู่กับมันได้เลย เพราะว่ามันอารมณ์เกลี้ยวกล่อมมากนะคะ ส่วน น้ำตาล น้ำตาลเขาได้กลับมาอยู่ที่เดิมเขา เขารู้สึกเขามีความสุขกับการที่เขาได้อยู่ที่เดิม เขามีความสุขค่ะกับการได้อยู่ที่เดิมของเขานะคะ ก็ลงตัวไป แต่ติดที่ไอ้ลุงตัวเดียวเนี่ยแหละค่ะ ที่ว่ามีปัญหา ที่ว่ามีปัญหาก็คือติดอยู่ที่มันตัวเดียว เพราะว่า มันทำใจไม่ได้ มันเกลียด เกลียดที่มาใหม่ทั้งหมด เกลียดเด็ก ไม่ชอบเด็กค่ะ มันไม่ใช่นางงาม มันไม่รักเด็ก มันเกลียดเด็กทุกตัว อืม มองเห็นเขามีความสุขไม่ได้ เกลี้ยวกล่อม อืม นอนจ้องเขาอยู่นะคะ นี่จ้องเขาอยู่ ให้อยู่กับน้องไม่ได้ น้องหนีลงมาข้างล่างหมด เดี๋ยวแม่อ้อมต้องตักกระบะทรายต่อแล้วค่ะตอนนี้ นี่ก็สายแล้วแหละแม่อ้อมก็นั่งกินข้าวไปพักไปก่อนเพราะเดี๋ยวท่านี้เดี๋ยวถ้าแม่อ้อมลงแล้วยาวเลยคันนี้ก็คือ เก็บทรายเสร็จล้างจานล้างจานทำกระต่ายโอ้วุ่นวายค่ะเหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อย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 ค่ะ แต่ว่าเจ้าดำเนี่ยแม่อ้อมก็ดำท้ายซอยแม่อ้อมก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าพรุ่งนี้แหละแม่อ้อมถึงจะแวะไปหามันพรุ่งนี้ก่อน วันนี้ก็คือไม่รู้จะได้ออกไปไหนหรือเปล่าเพราะว่าเช้านี้เช้านี้ไปให้อาหารนภาโอ้นภากิน เมื่อวานแม่อ้อมให้อะม็อกซี่ไงคะให้อะม็อกซี่แบ่งเป็นสี่ส่วนให้อะม็อกซี่แบ่งเป็นสี่ส่วนก็ นภาก็ เมื่อเช้านี้กินข้าวสองกินไม่ยอมกินอาหารเม็ดนะคะ กินเอ่อ อาหารเปียกสองกระป๋องกินอาหารเปียกสองกระป๋องแล้วก็ เมื่อเช้านักรบก็มาขอกินอีกพูดง่ายๆนะนักรบเนี่ย พ่นยาอีกนิดนึงพอพ่นแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ยแห้งเป็นสะเก็ดสะเก็ดแล้วเดี๋ยวมันจะลาม เนี่ยแม่อ้อมว่ามันแผลหลบฝนนี่มันมันแห้งก็จริงนะคะแต่ว่ามันก็จะไกลออกไปข้างนอกนิดนึงเป็นวงกว้างๆขึ้นอ่ะแก่แล้วเหมือนเซลล์มันไม่ค่อยดีละ เมื่อเช้านักรบก็มาขอตอนเช้านะคะมาขอกินคือตอนนี้นักรบขอเช้าเย็นเลยคือเล่นเช้าซองเย็นซองถ้าข้างนอกนี่สี่ซองต่อวันข้างในอีกหกเป็นสิบสิบซองต่อวัน <laughs> สิบซองต่อวัน นี่นั่งคำนวณสิบซองถ้าสิบซองต่อวันก็ สามสิบวัน เดี๋ยวนะคะสิบวันก็สามร้อยเก้าร้อยซอง เก้าร้อยซองเป็นเท่าไหร่ละคะคันนี้ เป็นสิบสิบลังไหมคะอืม โอ้ ลังละหกร้อยห้าสิบเราให้อาหารไอ้ที่มันไม่ดีมันก็ไม่กินละมันจะกินอาหารแบบ จริงๆค่ะแมวจรแถวแถวบ้านอ้อมเนี่ยมันรู้ดีเกินยิ่งแต่เอียนี่รู้ดีมาก รู้ดีเกินเลยพี่ฝนเดี๋ยวแม่ปิดพัดลมพ่นยาก่อนนะลูก นี่ค่ะยาพ่นส่วนเจ้าตัวเล็กก็อ่าตาดีขึ้นแล้วเพราะว่าที่มันอยู่มันโดน ไอ้หวานเย็นนะคะมันโดนไอ้ฝันตกค่ะจนตาแดงไปหมดเลยเนี่ยแต่มันก็ดีขึ้นแล้วล่ะแม่อ้อมหยอดให้มันนะคะเดี๋ยวแม่อ้อมพ่นยาพี่ฝนก่อนนะ ตีทำไมน้องอ่ะ ตีทำไมน้องน้องฟ้าไม่ต้องขึ้นมายุ่งกับมันเลยลูกหนูไปไกลๆหนูไปไกลๆเลยลูกหนูอย่าเข้ามาใกล้มัน ปัดโทเนี่ยมันตาขวางแล้วนะลูกไม่ต้องเลยพวกหนูไม่ต้องเลย ค่ะเดี๋ยวได้มีเรื่องอ่ะเดี๋ยวได้มันกับเมฆนี่นะเป็นปฏิปักษ์กันมากเลยกับเมฆเนี่ยค่ะ กับเมฆนี่ไม่ได้เลยนะเจอนะผัวผัวผัวใส่เมฆเลยอืม เขาก็อยากจะขึ้นมาดูนู่นดูนี่บ้างมันก็นะเออ